จะเกิดสิ่งมาเกิด
มาเกิดมาเกิดจริงมา
มาจะ
เอา
Happy birthday Happy birthday
อย่าให้อย่าให้โอ้ย
to you.
น้ำตาจะไหลแล้วนะ
อย่าให้ อย่าให้
โอ้ยอย่าเป่าอย่าเป่าเลย
โอ้ยลูกเอ้ยเนาะ
เฮ้ยยังไม่จบยังไม่จบ
Hey.
ไม่จงร้องดิสัตว์เอ้ย
Day to you.
เป่าเองก็วะ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
ฮะ
Happy birthday to you.
ตาเขาเบ้าเลยเมาเลย
เมา
เบา
เฮ้ยเดี๋ยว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 หมู
ถ่ายรูปก่อนดิ
อ้าวใจสารใจสัตว์
เฮ้ยเดี๋ยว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 เท่เท่เท่เป่าไปหมดหมดแก้วเลยเว้ย
เป่าให้
เท่
เฮ้ย
หมดแก้วเอา
เฮ้ยเป่าไม่ดับหมดแก้วเออถ้าเป่าไม่ดับหมดแก้วนะ
เฮ้ยหมดแก้วก่อนค่อยเป่า หมดแก้วก่อนค่อยเป่าดิวะ
เออ
เออ
มันถึงมีแรง
เป่าดิเป่าดิไอ้เหี้ยเดี๋ยว
เอา เอา
ไป
มาแล้วเร็ว
เอา
เฮ้ย ว้าว
เฮ้ย หมดแก้วก่อนหมดแก้วก่อนค่อยเป่า
เฮ้ย
โอ้โหเอาสักเค้กกระเด็นเลย
ไอ้
เฮ้ยไม่เอาไม่เอา
เป่าให้หมดดิไอ้สัตว์
Happy birthday to you.
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเทียนออกเอาเทียนออกเอาเทียนออกกินกันกินกัน
ตัดตัดเค้กให้เจ้าเอาตัดเค้ก ปีนี้ครบรอบ ยี่สิบหกปี
มันร้อนร้อนมันร้อนมันร้อนมัน
ปีนี้ก็สามสิบแล้วนะ
มันร้อนมันอันตราย
ลูกพี่ ปีนี้ก็สามสิบห้าแล้วเนาะ
มันร้อนมันอันตราย
เต็มขาเลยเนาะ ปีนี้
ไม่โดนไม่โดน เข้าหน้าเลย
ทั้งแผลเลย
ไม่โดน
ไอ้หมูทำไมไม่เสย เฮ้ย จริงนะ มึง
อะไรเนี่ยเป็นไร
ไม่ให้กูหลับตา